นี่ได้หรือยังเนี่ยโอเค เข้าที่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เจอเจ๊แหม่มอีกครั้งหนึ่งในรายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมือง FNN Food by Me ว้าวเมนู วันนี้เจ๊แหม่มต้องลุกมาเข้าครัวเอง เพราะว่าอยากทานของหวานแบบ healthy มันก็เลยกลายเป็นเมนูนี้ครับ แปะก๊วยเชื่อม เพราะว่าแปะก๊วยเนี่ยเป็นแหล่งรวมของสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกายครับคุณผู้ชมครับ ป้องกันการถูกทำลายของเซลล์ต่างๆของร่างกายจากสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมันก็เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งทุกชนิดนั่นแหละครับ รับรองว่าทานแล้วดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน แต่เอ๊ะจะว่าไปเนี่ยของหวาน healthy ของเจ๊แหม่มวันนี้มันดูธรรมดาไปไหมครับคุณผู้ชมครับ มันยังไม่ว้าวสมชื่อรายการของเราเลย แล้วจากแปะก๊วยเชื่อมธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรดีล่ะ จะให้มันดูว้าวๆ ใครก็ได้ช่วยเจ๊แหม่มที ขอแบบว้าวๆเลยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวเชฟเอเนี่ยจะขออาสาช่วยเจ๊แหม่มเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยแปะก๊วยเชื่อมใช่ไหมครับก็จะนิยมทานคู่กับนมสดแต่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดแปะก๊วยเชื่อมเนี่ยมาอยู่ในมือเชฟเอแล้วเนี่ยเราก็จะเนรมิตให้เขากลายเป็นว้าวเมนูที่ไม่เหมือนใครกันครับกับกิงโกะพลัสเต้าฮวยเย็นไวท์มอลต์นั่นเองครับ ความพิเศษของเมนูนี้นะครับก็จะอยู่ที่ส่วนผสมพิเศษที่เอเลือกใช้นั่นก็คือนมแมกโนเลียกิงโกะพลัสรสไวท์มอลต์เพราะว่านอกจากจะหอมมันกลมกล่อมรสชาติของนมแล้วเนี่ยเรายังได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของไวท์มอลต์อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำตัวเนื้อเต้าฮวยกันก่อนนะครับเริ่มจากการต้มน้ำเปล่าครึ่งถ้วยก่อนนะครับแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับพอน้ำเดือดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่ในส่วนผสมที่เป็นน้ำตาลทรายลงไปแล้วเราก็จะมีเจลาตินที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับที่เราแช่ไว้ในน้ำเย็นเราก็จะบีบเอาน้ำออกแบบนี้นะครับแล้วก็คนจนเจลาตินนะครับละลายเป็นเนื้อเดียวกับส่วนผสมเลยนะครับ พอเราคนส่วนผสมนะครับจนละลายหมดแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะใส่นมแมกโนเลียกิงโกะพลัสรสไวท์มอลต์นะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มรสชาติหวานมันกลมกล่อมหอมรสไวท์มอลต์ด้วยครับ จากนั้นนะครับก็จะตามด้วยส่วนผสมถัดมานะครับก็คือ Teapot Extra นะครับเพื่อจะช่วยเพิ่มให้เมนูนี้เนี่ยหอมมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นครับ ส่วนผสมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นผงฮอลลิกนะครับเราจะใส่ลงไปนะครับคนจนเข้ากันเลยนะครับ หลังจากที่เราคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้ากันนะครับเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนแล้วก็นำไปเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อเราเทใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะรอจนเขาเย็นสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นรอจนเนื้อเต้าฮวยเนี่ยเขาเซ็ตตัว เป็นยังไงบ้างครับขนมของเราเนี่ยสวยงามไหมแล้วก็ตกแต่งด้วยแปะก๊วยถั่วแดงกวนเชอรี่แล้วก็คอนเฟกกันนะครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือนมแมกโนเลียกิงโกะพลัสรสไวท์มอลต์นะครับซึ่งตัวนี้เราจะต้องเทไปตอนสุดท้ายนะครับเพื่อจะเพิ่มให้เมนูของเราเนี่ยมีความหอมหวานมันกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับเจ๊แหม่มกับกิงโกะพลัสเต้าฮวยเย็นไวท์มอลต์ว้าวเมนูแบบ healthy ของเชฟเอทั้งมีประโยชน์แล้วก็หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เนี่ยใครละจะอดใจไหวใช่ไหมครับเอาไปเลยครับเจ๊แหม่ม
โอ้โห คุณผู้ชมครับเจ๊แหม่มเป็นคนหนึ่งเลยที่อดใจไม่ไหวแล้ว เพราะว่าดูดีมากเลยครับ สีสันหน้าตาดูน่าทานที่สำคัญคือยังคงคอนเซ็ปต์ healthy เอาไว้ด้วย แปะก๊วยเชื่อมก็ดูกลมกลืนดีนะไปกับเมนูนี้ครับคุณผู้ชมครับกิงโกะพลัสเต้าฮวยเย็นไวท์มอลต์เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ารสชาติมันจะเข้ากันหรือเปล่า ต้องลองชิมแล้วล่ะ หอมมากเลยครับ โดยเฉพาะกลิ่นไวท์มอลต์เนี่ยที่ทำให้เมนูเนี้ยดูพิเศษขึ้นมาเลย มันกลมกล่อม หวานมัน ส่วนตัวเนื้อเต้าฮวยเนี่ยเนียนเนียนเข้ากับเครื่องเคียงอื่นๆได้อย่างลงตัวและพอดีมากๆเลย กับเมนูกิงโกะพลัสเต้าฮวยเย็นไวท์มอลต์ขอบคุณเชฟเอมากๆเลยนะ มันอร่อยจริงๆ นอกจากกิงโกะพลัสเต้าฮวยเย็นไวท์มอลต์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเมนูว้าวของเราในวันนี้ ยังมีอีกหลากหลายเมนูว้าวให้คุณผู้ชมได้ลองไปทำตามอีกมากมาย อย่าลืมเข้าไปกด subscribe รายการของเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้ากลับมาพบกับเจ๊แหม่มอีกครั้งหนึ่งและรายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมือง FNN Food by Me ว้าวเมนู วันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับกิงโกะพลัสเต้าฮวยเย็นไวท์มอลต์